พ่อทองใบพินิจงาม เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2498 ณ บ้านเลขที่ 40 หมู่ที่ 1 บ้านดอนทอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของพ่อทองดีพินิจงาม แม่วงธุรกิจ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวน 13 คนได้แก่ 1. แม่เต็งกุลาเพ็ง ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านนิหาย อำเภอโพนทอง 2. แม่เข็มพินิจงาม เสียชีวิตแล้ว 3. พ่อสังวานหรือพุทธพินิจงาม มีครอบครัวอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จ เสียชีวิตแล้ว 4. ท่านสท.สุพัฒน์พินิจงาม ปัจจุบันภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ 5. แม่สัมผัสสุทธวงศ์ มีครอบครัวอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ท่านเป็นอดีตคุณนายท่านนายอำเภอหนองบัวแดง เสียชีวิตแล้ว 6. พ่อสมมาตรพินิจงาม อดีตครูโรงเรียนสตรีศึกษา มีครอบครัวอยู่ที่บ้านแม่ตำบลสะอาดสมบูรณ์ เสียชีวิตแล้ว 7. พ่อสมหมายพินิจงาม มีครอบครัวอยู่ที่บ้านดงลาน ตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 8. แม่ไม้บวรโมทมีครอบครัวอยู่ที่บ้านดอนทอง 9. แม่ใหม่ธุรกิจ มีครอบครัวอยู่ที่บ้านดอนทอง 10. เด็กชายมานิตพินิจงาม เสียชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย 11. หลวงพ่อทองเลื่อนพินิจงาม จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดนครพนม 12. แม่ทองไหลหรืออ้อยชลาวิน มีครอบครัวอยู่ที่อำเภอเรนูจังหวัดนครพนม และ 13 พ่อทองใบพินิจงาม ผู้วายชน การศึกษาพ่อทองใบพินิจงามจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านดอนทองโสภโนประชาสรรค์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่จังหวัดชัยภูมิ และจบปวช วิชาการเกษตรที่วิทยาลัยคณาสวัสดิ์จังหวัดมหาสารคาม ด้านการสมรส พ่อทองใบพินิจงามสมรสกับคุณแม่อุดมพินิจงามสกุลเดิมประทุมขัน มีบุตรธิดา2 คน 1. นายอาทิตย์พินิจงาม ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท VC Distribution จำกัดและเป็นเจ้าของฟาร์มอุดมฟาร์ม สมรสกับนางสาวทิพย์สุดาสมมุติ มีบุตรชายหนึ่งคนชื่อว่าเด็กชายอุดมสุขพินิจงาม 2. นางสาวพิสมัยพินิจงาม ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนจังหวัดปราจีนบุรี พ่อทองใบพินิจงาม เป็นผู้ที่มีความรักในอาชีพการเกษตรเป็นอย่างมาก จึงพยายามสร้างสรรค์ ผลิตผลทางการเกษตรตามที่ตนเองได้ร่ำเรียนมา พอท่านมีลูกชาย ท่านก็ส่งเสริมให้ลูกได้ศึกษาในสาขาวิชาที่ท่านชอบ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ จนสามารถมีผลผลิตหลายชนิดออกสู่ตลาด ซึ่งก็ทำให้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก พ่อทองใบพินิจงาม เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อารมณ์ดี มีสุนทรียภาพ มีเสียงเพลงและดนตรีในหัวใจ ไปไหนมาไหนต้องมีกีตาร์ตัวโปรดพกติดตัวไปตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ขณะที่ท่านกำลังจะเตรียมทำกับข้าวออกไปขายที่ร้อยเอ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แก๊สรั่วติดไฟพร้อมเกิดประกายไฟ ส่งผลให้คุณพ่อทองใบพินิจงาม และพ่อร้อยตรีวิไลแก้วคำแก่นสองคู่เขย ได้รับบาดเจ็บบริเวณผิวหนังบางส่วน ลูกๆจึงได้นำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเพื่อทำการรักษา อาการต่อมาดีขึ้นตามลำดับ แต่เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ได้รับแจ้งจากคุณหมอว่าคุณพ่อทองใบมีความดันต่ำและปอดติดเชื้อ หายใจด้วยตนเองไม่ได้จึงได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่ด้วยความดันของคุณพ่อทองใบไม่ดีขึ้น จนกระทั่ง เวลา 22:45 น.ของวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 พ่อทองใบก็สิ้นลมหายใจจากไปด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ 67 ปี ครับในลำดับนี้คุณครูสิริการจะได้นำอ่านกลอนไว้อาลัย ให้กับคุณพ่อ ทองใบพินิจงามในลำดับนี้ขอเรียนเชิญครับ
ด้วยข่าวร้ายใจสั่นหวั่นวิตก นั่งงันงกวุ่นวายใจสับสน กราบวิงวอนเทพไทยให้ช่วยดล บุญกุศลลูกเมียก่อพ่อทำมา ให้พ่อฟื้นคืนมาเหมือนก่อนเก่า ได้พาเจ้าเฝ้าไข้ได้รักษา ให้พ่อหายพลิกฟื้นคืนชีพมา หมอรักษาชีวิตรอดพ่อปลอดภัย พ่อกลับบ้านเพียงร่างไร้ชีวิต เหมือนดวงจิตลูกเมียแยกแตกสลาย ความใฝ่ฝันมุ่งหวังพังทลาย เหลือสุดท้ายเพียงสุดฝืนกลืนน้ำตา คิดถึงครั้งความหลังครั้งพ่ออยู่ พ่อคือผู้สร้างโลกให้หันษา กลุ่มน้องไฮมีความสุขทุกเวลา ไปตกปลากินลาบเป็ดเด็ดทุกวัน พ่อคือผู้นำวิชาการด้านเกษตร ทุกประเภททดลองไม่ไว้หวั่น ปลูกเห็ดหอมเลี้ยงปูปลาสารพัน ทั้งวัวนั้นผ่านวิจัยไม่วายวาง มีคนไปเยี่ยมพ่อต่อไม่ขาด ทั้งวงญาติเพื่อนฝูงมิตรสหาย น้ำมีปลานามีข้าวไม่อดตาย มิตรสหายมาที่นี่พ่อดูแล อุดมสุขฟาร์มนามนี้มีแต่สุข เศรษฐกิจยุคพอเพียงช่วยเผยแพร่ อาหารคนอาหารสัตว์ช่วยดูแล มีพ่อแม่ปลูกฝังลูกสร้างตัว บนใบหน้าของพ่อมีรอยยิ้ม แสนปลื้มปริ่มมือไหว้คนจนท่วมหัว คำพูดพ่อเรียกชื่อเต็มไม่ลืมตัว แม่ทูลหัวอุดมสุขยิ้มพอใจ เพลงของพ่อเสียงดังฟังก้องหู น้ำตาผู้เป็นพ่อหยาดหลั่งไหล ส่งลูกเรียนกายแทบดิ้นเกือบสิ้นใจ ขอให้ได้เงินส่งเจ้าได้เล่าเรียน มาวันนี้ไม่มีแล้วเสียงกีตาร์ เสียงพิณพานำสนุกสุดเสถียร ทุ่งนาเงียบเหลือเพียงความโล่งเตียน ใจวนเวียนคิดถึงพ่ออยู่ไม่วาย บัดนี้พ่อล่วงลับดับขันแล้ว เหลือเพียงแนวตามธรรมคำพ่อสอน กับความดีบ้านเรือนเคยนอน ให้อาวรณ์ระลึกถึงซึ้งในใจ จึงกราบก้มประนมมืออธิษฐาน วิญญาณท่านอยู่แห่งหนตำบลไหน โปรดรับรู้ว่าลูกหลานต่างอาลัย น้อมกายใจส่งกุศลส่งผลบุญ ขออโหสิกรรมในนามของญาติมิตร ใจพ่อสถิตทุกแห่งหน อยู่ในใจลูกหลานทุกๆคน ก่อกุศลอุทิศให้พ่อไปดี ขอให้คุณพ่อทองใบพินิจงามได้รับรู้ว่าลูกหลานทุกคนจะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ท่านระลึกถึงท่านตลอดไปค่ะด้วยรักจากลูกหลาน
จงเป็นพระปัจจัยหนุนส่งให้ พ่อทองใบพินิจงามได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปยภพด้วยเถิด ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้โปรดทำสมาธิยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่คุณพ่อทองใบพินิจงามในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณครับ ขอขั้นรายการนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ทาง สมาคมชาปนกิจนะครับรักแม่บ้านร้อยเอ็ดนะครับจะได้มอบเงินสงเคราะห์ศพ นะครับให้กับผู้วายชน ขออนุญาตท่านรายการก่อนที่ พระคุณเจ้าจะขึ้นวางดอกไม้จันทร์ในลำดับนี้นะครับ ครับขอขอบพระคุณท่านดร.อัมพร ภูวาเพ็ญที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้า มหาบังสุกุลในลำดับนี้ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับขออนุญาตท่านรายการ เนื่องจากสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกทาง ครับในลำดับนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ในโอกาสนี้ครับ ท่านทุกท่านคงจะขึ้นเรื่องของท่าน
หยาดเหงื่อท่วมตัว ท่วมหัวโสมกาย เหงื่อที่รินไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเจ้าเล่าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกทุกสิ่ง ถึงตัวจะกิน ไม่ค่อยอิ่มก็ขอให้ลูกสบาย ทนหาบของขายเหงื่อท่วมกายไม่เคยจะท้อ ถึงแดดจะเผาจะร้อนเพียงใดไม่เคยจะลา เก็บเงินค่าเทอมส่งเจ้าเรียนให้มีการศึกษา ค่าน้ำประปา รวมทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว คบเพื่อนเลวมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง